สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คน
พ่อแม่พี่น้องสุผู้คนใจพรจ้า
มื้อนี้กินข้าวพี่พรนะครับเนาะพ่อครับผมมีคือเก่าคำจันทร์ channel กินข้าวก่อนนอนอ่ะ
อืม อยากกินข้าวก็นอนแล้วกินตอนนี้แหละ
มื้อนี้มี
จังมาก็จะนอน
เมนูแซ่บๆมาฝากพี่น้องครับผม
มีก้อยแน่
ก้อยเนื้อ
ๆอืมจ้ะ
แล้วก็ต้มแซ่บ
เออ
แล้วก็
ต้มแซ่บเนื้อแซ่บแซ่บตัวบัดนี้ก้อย
ผักมีสี่ใบครับสุดยอดเลยมีทุกอย่างพี่น้องอะ
เออหลายก็ยังมีสะเดา มีสะเดามีเออ
กินน้ำกันพี่น้อง
อืม นี่แซ่บแซ่บเนี่ยก้อยเนื้อขมขม
อืม ได้กินไปอะไรจังมาผม
อืม <laughs> ก็เสร็จแล้ว
อืม เราขอพริกหน่วยสักสองสามหน่วยนะลูกโดด
มันมาเผ็ดเลยไหม
ง่ายเราอะไรย่าย ข้าวต้มแซ่บมากที่สดกินยังไงในเมืองเขามีสอน โอ้มีเว้ย
อืม
ลืม
ก็อันนี้ใส่ของข่อยของเจ้า
อืม
อืม
อืมครับ ง่ายเดี๋ยวได้พริก อืม สำหรับความบกคมหักต้อง
มันว่าดอกคมเลย
ต้องยียังไงเอาเลยอ่ะลุย ลุยไปน้องลุย อันนี้เบียร์
ลุยลุยพี่น้องลุย เอาเด้อ ลองเลือกกัน
ลุยลุยลุยโอ้แซ่บ อ๋อเนื้อคือนิ่มคักเลยว่ะ
แม่นบ่เนาะ
สุดยอดเลยอืม
อืม
อืม มันก็ไป ไปร้านโตโกหันละพี่น้อง ของเพิ่งมาลงมือนี่
อืม
อีกแล้วมื้อนี้วัน
อืม
วันอังคารของเขาลงพอดีผักมีเพียบเลยทุกอย่างมีหอดผักเป็นกระแยง ผักกระโดนแล้วก็ผักเนี่ยผักกันจองอ่าบาย
อืม
อ่ะ เลือกกินพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
กินน้ำกันได้บาทเนี่ยเอาลุย
เนี่ยไม่ได้กินโดนเลยเนี่ย
อืมมานี่แล้ว ถ้าไปซื้อประท่านเขาเทียน
อืม เนี่ยค่อยมาช่วงพักก่อน
อืม
อืม มันก็ตำบักหุ่งเขาแซ่บๆอ่ะ
ว่ากันจอง อ๋อเป็นสุดยอดเลยนี่เขาบอก คือคืน เออแซ่บแซ่บแซ่บก็สุดยอดเลยคนเด็ดก็ต้อง
อืม
ขอขอบคุณ
อืม
อืมอ๋ออ๋อครับ
อืม
เอา
กระติบข้าวอีสานบ้านเฮาพุ่นเห็นบ่ใหญ่ก็ใหญ่
อืม
อืม
เอานั่นละ
สากก็ใหญ่ได้แล้วเนี่ย
อ่าเขากินข้าวกินปลาเลยเดี๋ยว
ว่าเป็นน้ำตลกเลย
เขาออก ยูทูบ เป็นทั่วโลกทั่วโลกมันนี่ย่าทั่วโลกมันนี่บอลนี่เมืองไทยอย่างเดียวเดียว
ทันบ่เออเขา อืม
ทั่วโลก อืม
อืม
อืมมันก็เดาเนาะตะวันเนาะ อ่าแล้วย่า อืมเห็นบ่
หอมแดงกินก็เอา
อืม มือต้องขออภัยอีกแล้วครับตัวทายในครัวอีกแล้วถ่ายรูป
อืม เอาไปมาไปไทยหน้าฮ้อนไปไทยจนไอ้ แถวเทียงนา อืม
ที่รถผ่านมาเมื่อนี้กับดอกไม้กำลังจะขึ้น
อืม
เวลาผ่านไปแล้วครับปีหนึ่ง
ไปนั่งอยู่แถวเทียงดอกไม้เพิ่นส้มอ่ะเนาะงาม
อืม ครับ
ๆอืม อืม
ครับดู มันก็เทียด
เนี่ยนุ่มเบา
อืม คุยเลยครับยังไงเจ้าอืมเนี่ย
อืม
คุยเลยครับยังไง
อืม
เนี่ยดู อ่ะเบิด พี่ปฏิทหารดอก
พี่พ่ออยู่ทหาร
บอกผม
อืมบ่ขม
ว่ามันบ่เผ็ด ก็พี่ว่าถือแล้วเหรอ
อืม เอาใส่ตับพร้อมเนาะเนาะ ใส่ตับพร้อมเนาะ <laughs>
บ่มีเครื่องในมื้อ
ฮะ ใส่เครื่องในใส่ตับ
อืมบ่มีเครื่องในมื้อนี้มีแต่ ก้อยธรรมดา
อืม กินบะหมี่คือบ้านเฮาอะเนาะ
เนื้อนิ่มๆอืมงานอยู่
บ้านเฮาเราแซ่บ อืม
เครื่องในอยู่นี่หายากพี่น้อง
ว่า หาง่ายอยู่แต่ว่ามันมันสิกินยากหน่อยนึง คนบ่เคยกินมันสิกินยาก
อ๋อคือว่ากัน คนหนึ่งมาหาง่ายคนหนึ่งมาหายาก
เอาหาง่ายอยู่เด้ล่ะร้านมีอยู่
ซื้อที่ไหน
คันเฮามาปาดมาก้อยอยู่โจเจียละไอ้
เอาร้านใจซื้อร้านไหน แถวบ้านห้าเล่ม
อืมบ่แม่นห้าเล่มไอ้ตลาดมืดเด้ แต่ตลาดมืดเฮาซื้อมาเจ้าเจ้าลง
ลองมึงดู ว้า เหลือว่าในเปลือยครับหัวกระต้ม
เปื่อยแล้ว
ครับดู อืม
ทำเป็นไอเลิฟอยู่
นอนจากโมงเมื่อคืน
ฮะ
นอนจากโมงเมื่อคืนเนี่ย
เขาด้านหัวค่ำยังมาขึ้น
ประมาณ เที่ยงคืน
เที่ยงคืนอ่ะบ้านเที่ยงคืนคือ
บนรับโทรหาผู้บ่าวตัววันนั้น
อืมเอาเพราะว่ามันจะใส่สว่าง
แม่นบ่
โทรหาแล้ว มีก็บอกดอกเมื่อย อยู่ผู้เดียวสบายใจ
สาบานว่าคันคันบ่แม่นเข่าค่าคอเนี่ย
อืม
ห้องเข่าแขนเข่าเนี่ย
คันเจอก็เอาคันบ่เจอก็บ่เอา มันแล้วแต่
อ๋อ
ไม่ได้ว่าบ่เอาเลยหมายถึงแบบว่า
คือไอ้พี่น้องกัน นั่นเดียวแบบท่านมาหอดมันโลนเบิดดอก
อืมอืม ดอกมันร้อนนะ
ก็ ฮอกก็กิน มันบ่มี
อืม
นี่แซ่บมันจะแบบทำหุ้นแซ่บ
ใส่ตำบักหุ่งก็ใส่อันนั้นเด้ ใส่ ไอ้ยางปลาจ้ะ ปลาส้มน้อย
ส่วนประจำ
ผสมปลาจอม กับกุ้งจอมเนาะ
กุ้งจำ
อืม
แม่นอยู่
อืมเป็นแซ่บ อืม
ก็ฟังว่าบ่ลืมตัวนี้ว่าอีสานอ๋อ
ไปบ้านมาค่ะส่งมากินได้เด้อค่ะ กุ้งจอมปลาจอม อยู่ไหนมันหากินยาก พวกเนื้อเนื้อหากินง่ายอยู่แต่กุ้งจอมปลาจอมนี่หากินยาก
บ่ได้ไปลองด่างลองเหนือของเขาบ่ได้กินแล้ว
อืม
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 อืม แค่เขาแล้ว
ปลา
นะ
แต่เขาเขาเงินยากหมดเลย ไปแล้วแค่นั้นละ
ยังได้แจกบ่วงอยู่พี่น้องแจกเขาแล้ว
แค่เขาแล้วแค่ฟังกันฟังกัน
เวลาได้รับอยู่
อืม
กันแล้วก็แล้ว เอาเฝ้าสาวแล้วยายเลย เฝ้าอิ่มแต่เนาะ
หืม หนวดเงาอร่อยมากเลยวะ ขาวจันทร์พาและหนวด อ่า เอาละบดละค่ะ ไปบัดนี้เฮา
อืม
เอ้ย
อ๋อ
อืม โอ้ยังมีอีกตัวนี่โอ้ยเชฟเชฟเอามาส่งแล้วบัดนี้เออ มีเชฟเอามาส่งอีกแล้วเด้บัดนี้โอ้พูดอ่ะอื
เอาเพื่อนไปพี่น้อง
ม
เอาอะไรบ้างเนาะเอา
พอแล้วพอแล้ว
เคลียร์เขาแล้วได้เลิกละเลิกวงละ
อืม แค่เขาแล้ว
ขอตัวเป็นหนึ่ง
ชีพนาก็ย้อนดอกไม้พุ่นแล้วดอกไม้พุ่นน่ะเนาะดอกไม้เบิ่งดอกไม้เอาไป
อืม
หาอย่างแซ่บๆค่ะ
ไปกินมาแล้วจะหาไม้ไม่เจ้าน้ำ
อืม
มันมีเอามีไม้ตัวเดียว
อืม
ตัวเดียว โอ้แสบอยู่ว่ามีคามีอย่างผมตัวนี้
อืม
ก้อยดีๆที่กินนอดผสม กับเจนนี่ครับเจนนี่เจนนี่มักกินของดิบๆลาบก้อย
อืม อืม
คอยขึ้นฮอดพี่จอย
ครับ กินหอดทุกคนนะว่าพี่น้อง มาเด้อพี่น้องไปมากินข้าวนำกันเด้ออยู่ไซก็ได้
อยู่แต่ก็มากินข้าวนำกันนั่น
พี่จอยเป็นถ้วยกับเบิดอันก้อย
เออจังได๋ก็
อืมมันมักมัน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 นั่งกินเบียร์ค่ะโอเค
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยดิบกันต้องขออภัยสำหรับผู้ที่บ่กินดิบกินหยังเนาะ
อืม
เจนนี่ก็กินเดียว ผสมกันมากเลย
อืม
อืม
แต่ว่าสายเขา เนี่ย
อืม
เราต้องเฝ้ากินอ่ะ
อืม
อันนี้ตรงใส่บักนาวแล้วมาใส่ครับผม
อืม
เป็นบักใส่บักนาวแล้ว
เออก็ใช่พวกเรา ลืมไป พลาดพังมือไปแล้วใส่ของเน่าไป
เปรี้ยวเถอะและขม แต่แต่
ตะกี้ก็ไปกินอยู่
อืม
อยู่ <coughs> นั่นตลาดบันหวยแล้วอุดร ครับ
อยากกินไก่ย่างอุดรบ้านเฮา อยู่หน้าคุริงอที่ใหญ่ย่างย่างหลายๆ
นากูเรียกว่าก็มีตะเคียนแล้วอยู่
เขื่อนนี่หยังบ่แม่นเขื่อนอยู่ตรงหน้าเขาคุริงอ
เอาทางเขามุ่งอ่ะ
ทางเขาอะ เขาขายปีกไก่ย่างไก่ย่างอะไร
อืม ตอนเราก็ไปเพื่อนก็เห็นแต่ เคลื่อนแล้วอยู่หนากูเรียกว่า
อันนั้นมันเขื่อนอยู่แต่ว่ามันน่ะ
มันเป็นเขื่อนอ่างเก็บน้ำ
มันอ่างเก็บน้ำกุลิงอ
อืมอืม
อันนี้มันก็นาคันทางเขาที่บ้านน้องแก่
เอาว่าผิดว่าผิด
อืม
อ่างเก็บน้ำ
อืม
ที่เขาไปนั่ง
อืมอืม
อันนี้ก็เบ้าถึงบ้าน เกิดแล้วครับนอกอุดร
อืม
คนตาด มีคนอยู่ข้างคนตาดกูเรื่องว่า
ตายหลายคือหยัง
ผม อำเภอเพ็ญ
บ้านน้องแก่ น้องบ้านน้องตาน่ะข้างเขาบ้านน้องแก่กับกุลิงอ
ดูมุมไหนมุมไหนกับมาพอกันนี่อยู่พี่น้อง <coughs> มันจุ่มหัวกันนี่หรอ อ่ะซุ่มหัวปานโจรนะ
สุมหัวอะไรสุมหัวเป็นโจรคือไอ้ ไอ้สุมหัวกันปล้นธนาคารแต่
มาไอ้เบาลงนี่แล้วออกยูทูบเขาบ่อยเบา
อืมเขาบอกนะ
เรื่อง
สุมหัว
ดีเรื่องบนเนี่ยเขาห้าม
อันนั้นบริแมวปะ
อ้าวเอ็มเราก็จะว่าดีตัว
อืม
เอ็มเราก็จะว่าดีเพื่อนเนี่ยขอเพื่อนเอ็ม
ค่ะ
มาพร้อมกันไปพร้อมกัน
หืม
มาพร้อมกันออกพร้อมกัน
เพื่อนนั้นเพื่อน ไอ้บ้านมันถ่ายก่อนแล้วพี่น้องเพราะว่า
ต่อเลยค่ะ
แขกออเดอร์เพื่อนที่ว่าให้งานผมก็ ขอจบไปอีกสองสามคำกันเสียดายสองก่อนสองคำนี่นี่ อืม
เผ็ดอยู่เด้อล่ะ
กินไปกินมาเพชรพี่น้อง
เผ็ด
มาให้ผู้ประสบจะ
เนี่ยมันก็เปื่อย
คุยกับเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้มไม้สูตรไม้แซ่บอยู่
เปื่อยอยู่เด้อล่ะ ไปกินเพื่อเปื่อยอยู่
แม่เราผมไม่ฟัน
โอ้ยเปื่อยกว่านี้มันแบบเป็นปูนก่อนล่ะ ตก
แซ่บอยู่น้ำมันแซ่บอยู่ น้ำมัน มันรสจัดดี
เอาต้มกินน้ำมันเป็นน้ำต้มน้ำซุป
น้ำมันน้ำมันรสจัดดีนะ
ผักเนาะผัก
เนี่ยพี่เขา
ก็มีไว้
โอ้
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี ไป
เดี๋ยวขอ คุยคำสุดท้ายกันพี่น้อง
เจ้าปิดกล้องไป
บ้านในปีแล้วพี่น้องก็ยังเห็นเฮาอยู่นั่นขอคุย
เพิ่นว่าไอ้อิ่มเพิ่นว่าน่ะปิด
คำสุดท้ายนี่ จุ๊บนะ
เออ ข่อยอยากอายกล้องข่อยก็เลยออกมาก่อน
อืมเอาละพ่อพี่น้องมันก็เบิ่งธรรมดาแล้วเนาะ เป็นแบบพริกสิมันมันบ่เข้าไปกับพี่น้องพริกมันบ่แม่นพริกมาจากบ้านเฮา แต่ผมก็ บ่กล้าแสดงให้เบิ่งเลยว่ามันก็สิมันก็เผ็ดอยู่แต่ว่าหั่งบ่จ้าบคือบ้านเฮานะ ว่า อ่ะพี่น้องนะ จนได้ก็ ขอฝากฟังคลิปนี้ไปอีกที่หนึ่งนะครับแล้วเราก็ พอกันในคลิปใหม่นะครับ ต้องขออภัยเพราะว่า กินบ่นั่นนี่ครับ แขกเพิ่นก็เข้ามานะก็เลยต้องเฝ้ากินกันเจ้าของร้านเพิ่นสิว่าให้ เอ้า เพิ่นก็บ่ว่าดอกแต่ว่าเพิ่นก็คือว่าเฮาต้องนะเอาตามเข้าใจแล้วครับพี่น้องครับเอาสวัสดีครับ อ่ะจบเกมเนาะยายเฮา คลิปหน้าพ้อกันไว้ตัวกับเพิ่น